เดี๋ยว
หนูเป็นเด็กอนุบาลเหรอ
ก่อนไปส่งนะคะกินข้าวก่อนนะคะทุกคน
ไม่ใช่เหรอ
อืม
อืม
โอ้ยอ่ะ
กินข้าวเพื่อนนะ
เอาตักข้าวมาเนี่ย
มากินข้าวเด้อเดี๋ยว
ตักข้าวมาเพิ่มมันนะ
เดี๋ยวเราก็จะอิ่มแล้ว
กับข้าวอร่อยมากโดยเฉพาะไข่พะโล้ใครไม่กิน
อันไหนลูกอันไหน
โอ้
เสียดาย
อันนี้เหรอ
กับข้าว
แต่มันมีแต่ข้าวเจ้านะ
ตักข้าวเจ้ามาเนี่ย
อืม
อันไหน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 
ไข่พะโล้แซ่บหลาย
ใครทำคะพี่เสือ
ป้าให้บ้านทำ
โอ้
เมื่อคืนกลับมาดึกเกือบ5 ทุ่มเลยไม่ได้ชิมมาชิมตอนเช้า
อันไหนอันนี้บ่ลูกอันนี้บ่ กินเลย
เกือบ5 ทุ่มเลยเมื่อคืน
อืม
โอ้พี่แอน
น้ำพริกครับ
น้ำพริกเจ
พี่แอนใช้มือเลยอ่ะ
ได้ค่ะ
น้ำพริกเจกินคนเดียว
แถว บ้านกินคนเดียว
ไม่แบ่งใครเลย ส่วนเราก็ไม่แบ่งแอนเหมือนกันไข่พะโล้
เออใช่
<laughs>
มีน้อยมีน้อย
โอ้โห มีน้อยทานข้าว
มีน้อยกินไข่พะโล้ไหม
อืมอ่ะอิ่มแล้วอิ่มแล้วอ่ะอ่ะแป๊บนึงนั่งกินบ้าง
ไม่เอาเหรอ อร่อยนะ
กินหมูกินหมู
อืม
เดี๋ยวทานข้าวก่อนนะคะ
หืม
มันเผ็ด
ไข่พะโล้ที่ไหนเผ็ด
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ไข่พะโล้ไม่เผ็ดลูก
ไม่เผ็ดเลยพะโล้อ่ะอร่อย
อืมนี่ก็ประมาณนี้นะครับผม เสื้อป่ะเสื้อจอ แล้วโยเต้าโยเวนเจ้า
อืมเจ้าเฮ้ย เจ้าเฮ้ยเจ้าเฮ้ย
ไม่ได้ เติมพลังก่อนไปโรงเรียน
เออโอ้โห
ทำก่อน
Thank you
ถ้าไม่กินข้าวไม่ให้เล่นด้วยนะ
อืม
อืม
จะให้ได้ไปกับแม่เปรี้ยวนะ
อืม
หมูหมูอันนี้น่ะนิ่มนะ
เออ อืมอืมอร่อย
หมูทอดอร่อยอร่อยมาก
หนูต้องกินข้าวนะถ้าหนูอยากเล่นด้วยนะ
ทั้งหมูทั้งเนื้ออร่อย
อยู่กับซี่ไหม อยู่กับซี่ไหม
ใครอิ่มก็
อยู่กับซี่ใช่ไหม อ่ะกินข้าวคำนึงคำนึงคำนึง คำนึง
เอา ย่าพ่อเสือดีกว่าย่า
ไปโรงเรียนใครไม่กินข้าวนะไปเลยมากับแม่เลย
ถ้าไม่กินข้าวไปโรงเรียน
ไปเลยไปเดี๋ยวนี้
กินข้าวแล้ว กินข้าวเราอยู่กับซี่ถ้ากินข้าวเราอยู่กับซี่อ้ำ
อืม
อ่ะ
อ้าวเก่ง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 
อยู่กับซี่อยู่กับซี่ อ้ำอ้ำอ้ำอ้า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 
เอาไปนะยังไม่เห็นกินเลย
กิน อยู่กับซี่ต้องกินข้าว ถ้าไม่กินข้าวต้องไปโรงเรียน
เออ
โอเคนะ กินข้าวนะ
อืม
กดให้อีกหน่อยแอนกดให้
อ่ะ
พี่หมิวไปเรียน
อืมอายะเออ
จ้าสวัสดีค่ะ
พี่นาเดียก็ไปเรียน
อยู่กับย่าซี่
พี่น้ำมนต์ก็ไปเรียนไปหมดเลย ไปเรียนหมดแล้ว
เข้าไปหมดแล้ว
ฮะ
เอาพี่ฟังไม่
ก็ไป
ไปเรียน
สบายพี่ฟังไม่ไปโรงเรียนพี่ฟังไม่สบาย
แล้ว ไม่ต้องบอก
ไม่พี่ฟังไม่สบายไปไม่ได้เดี๋ยวติดไข้
เสือนี่ของเสือเหรอ
พี่ไม่น้อย ไม่สบายลูก
ไม่เห็นกดเลย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวติดไข้
ต้องจบแล้ว
เหรอ
กดทำนี่ใช่ไหม
ไปไม่ได้ ไปโรงเรียนแล้ว
กดตรงไหนอะ
พี่ฟังมาโรงเรียนแล้ว
ก็พี่เอาไปก่อนแล้วค่อยกด
เอาไปโรงเรียนกันหมดแล้ว
อืม
ไป
ไปแล้วไปโรงเรียนแล้วกินข้าวก่อน
มันก็ไปโรงเรียนเหมือนกัน ไปโรงเรียนโอเค
อ้าว
ได้เลยมีนก็ไปโรงเรียน
ห้องเสือใช้ยาก
หนึ่งนะแป๊บนึงนะ
จิ๋ว เสือไม่ได้ปวดด้วยเสือ แล้วก็เอาข้าวด้วย ของเล่นอยู่ไหน ของเล่นปลาอยู่ไหน
ไข่พะโล้
กินข้าวก่อนเติมพลังก่อน ไม่จ้า ถ้าหนูไม่กินข้าวหนูจะได้ไปอยู่กับใคร
ถ้านางเวียบุมรุงเวียช่วยไทยเนาะ
อยู่กับใคร
นำไป
อยู่กับป้าแตนไม่อยู่ป้าแตนไปแล้วป้าแตนไปโรงเรียนกับมนแล้ว
ให้เด็กไปเรียน ที่ว่าเป็นพ่อแม่เราเคยกิน
ป้าแตนไปโรงเรียนกับน้องน้ำมนต์แล้ว
เด็กไม่กินข้าว
ลุงก็ไปโรงเรียนแล้วไปส่งโรงเรียนแล้ว
เขาไปโรงเรียนกันหมดแล้ว
กลับไปโรงเรียนกันหมดแล้ว ใคร ใครก็ไปโรงเรียนกันหมดแล้วลูก
เด็กๆเขาไปโรงเรียนกันหมดแล้ว
ก็ต้องไปโรงเรียนโตแล้ว จ้าลูก หนูก็ต้องไปโรงเรียนหนูโตแล้ว พี่ๆไปโรงเรียนมาแล้วตอนเย็นก็เจอกัน เราก็ไปโรงเรียนเหมือนกัน มีน้องก็ไป ญาติพี่ก็ไป ไปด้วยกัน
ไม่ต้องเคารพตู้ด้วย
โอเคนะ
เขามีกล้องอยู่ข้างบน
ไปโรงเรียนแล้วกันไปเรียนหนังสือกับมีน้อย ไปเล่นกันอยู่ที่โรงเรียนเนาะ เนาะ โอเคค่ะ
เราขออยากไป
ไปโรงเรียนกับจิ๊ ไปเล่นกันที่โรงเรียนเลยเรา เนาะ
ส่งให้
โอเค
ปล่อยเป็นที่คน
กินไหมไข่พะโล้นะ กินไหมไข่พะโล้ อร่อยนะ อร่อยนะ กินอะไร ไม่เอาขนม งดก่อน เดี๋ยวดูฟันสิ นั่น มีข้าวอยู่